อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราพบกับช่วง รอมฎอนการีมนะครับในรายการรอมฎอนไทม์นะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงความซื่อสัตย์แน่นอนละครับทุกวันนี้นะครับการเกิดปัญหาในสังคมนะฮะสาเหตุส่วนหนึ่งมาจากไม่ซื่อสัตย์ซึ่งกันและกันนั่นเองวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประเด็นเหล่านี้นะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านอาจารย์นะครับซึ่งเป็นนักวิชาการอิสลามนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้และให้ความรู้นะครับในวงการอิสลามเราอย่างต่อเนื่องนะครับท่านอาจารย์นาอีมซันสวนครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการนะครับ
ครับ ครับ
อาจารย์ครับผมเกริ่นนำเมื่อสักครู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องความซื่อสัตย์นะฮะผมอยากให้อาจารย์ปูพื้นตรงนี้ก่อนว่าเมื่อพูดถึงความซื่อสัตย์แล้วเนี่ยอิสลามพูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์ไว้อย่างไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับผมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมนะครับในเรื่องของความซื่อสัตย์ ในทัศนะของอิสลามเนี่ย ถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ นะครับยกตัวอย่างเช่นในซูเราะห์อันอะฮซาบ
ครับ
ในอายะที่เจ็ดสิบสอง
อืม
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า อินนาอารัดนันอามานะตะอะลัสสมาวาติวัลอัรฎ์วัลญิบาลฟะอะบัยนะอัยยะฮมิลนะฮาวะอัชฟักนะมินฮา
อืม อืม
วะฮะมะละฮันอินซานอินนะฮูกานะซอลูมันญะฮูลา
ครับ
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับเราว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เคยเสนอให้ฟากฟ้า
อืม
แผ่นดิน
ครับ
กระทั่งขุนเขาเนี่ยให้รับหน้าที่อามานะห์ เอาไปปฏิบัติ
ครับ
แต่ว่า ทั้งสามอย่างนี้ครับไม่ยอมที่จะ รับอามานะห์เอาไว้
อืม
แต่มนุษย์เนี่ย เป็นบุคคลที่ รับอามานะห์เอาไว้อัลลอฮ์ได้บอกลักษณะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นบุคคลที่
ครับ
ชอบทุจริต
อืม
แล้วก็เป็นบุคคลที่ไม่รู้นะครับเป็นบุคคลที่ ไม่รู้ถึงผลบั้นปลายของ ของสิ่งที่กับการที่เขาทำผิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของอามานะห์ถือเป็นเรื่องสำคัญ
อืม ครับ
มากๆนะครับอัลลอฮ์ได้กล่าวถึงลักษณะของผู้ศรัทธาไว้
อืมครับผม
นะครับหลายประการด้วยกันในอายะที่แปดพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าวัลลซีนะฮุมลิอามานาติฮิมวะอะฮดิฮิมรออูน
อืม
นะลักษณะหนึ่งของผู้ศรัทธาของมุมิน ที่แท้จริงคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง
ครับ
นั่นก็คือบุคคลที่เขารักษา
อืม
หน้าที่ของเขาเขารักษาสัญญาของเขาเขาเป็นผู้ผู้ที่มีความซื่อสัตย์ครับนี่คือสิ่งที่อัลกุรอานได้กล่าวไว้ถึงความสำคัญของเรื่องความซื่อสัตย์ครับ
ครับ ในตัวอย่าง อิสลามเองในสมัยนบีหรือแม้แต่ท่านนบีเอง
ครับ
ก็ยังได้ เอ่อว่าเป็นอันอามีน
ครับผม
ใช่ไหมฮะหมายหมายถึงยังไงฮะนี่ครับ
ใช่ครับ ในมักกะเนี่ยเขาตั้งฉายากันเลยว่ามุฮัมมัดอันอามีน
อืมครับ
นะครับเป็นมุฮัมมัดผู้ซื่อสัตย์แห่งนครมักกะเลยทีเดียว
อืมครับ เหรอฮะ
ครั้งหนึ่งครับในตอนที่ท่านนบีอายุสามสิบห้าปี
ครับ
มีเหตุการณ์ที่เขา ซ่อมแซมกะบะห์
อืม
นะครับซ่อมแซมกะบะห์แล้วก็เกิดปัญหากรณีพิพาทกันว่า
ครับ
ใครเนี่ยจะนำหินดำกลับไปวางที่เดิม
อืม อ่าครับ
ณจุดจุดนั้นนะครับ
ครับ
จนกระทั่งว่าตกลงกันไม่ได้
อืม
นะแล้วก็มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเนี่ยแนะนำว่าเดี๋ยวถ้าใครเข้ามาให้คนนั้นเป็นผู้ตัดสินดีกว่าปรากฏว่าท่านนบีเดินเข้ามาทุกคนดีใจครับผมเพราะว่ามั่นใจว่าบุคคลผู้นี้จะต้องตัดสินด้วยความยุติธรรม
อ๋อครับ ฮะ อ๋อครับ
เพราะรู้จักกันทุกคนใครๆก็รู้นบีผู้นี้มุฮัมมัดผู้นี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ นะใครก็ไว้วางใจ
อืม
นะครับ
อาจารย์ฮะมีหลายคนบอกว่าในขณะที่เราซื่อสัตย์มันกลับถูกกระทำอ่ะ
ครับ <laughs> แน่นอนครับ
ใช่ไหมฮะมันกลับถูกกระทำตรงนี้อาจารย์มีข้อแนะนำหรือว่ายังไงฮะหรือมีบทเรียนยังไงบ้างครับในประวัติศาสตร์
ครับผม แน่นอนครับคือในในการใช้ชีวิตอยู่นะครับร่วมกันในสังคมเนี่ย
ครับ
มันก็ต้องมีทั้งคนดีนะครับแล้วก็คนไม่ดี
อืม
เราจะเห็นได้ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าบางคนเนี่ยถ้าดีมากเกินไปบางครั้งก็ถูกเอาเปรียบ
อืมใช่ครับ
นะครับแต่คำสอนศาสนาไม่เป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อฮะยังไงครับ
นะคำสอนศาสนาบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังบอกเราว่า อัดดิลอามานะตะอิลามานิตะมะนะกะ
อืม
วะลาตะคุนมันคอนะกะ เจ้าจง ปฏิบัติหรือจงซื่อสัตย์กับคนที่เขาไว้วางใจเรา
อืม
แต่อย่าทุจริต
ครับ
กับคนที่เขาทุจริตเราเราก็จะต้องอดทนและเราก็จะต้องหวังผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อาจารย์ฮะอาจารย์อยากจะแนะนำนะท่านผู้ชมหรือว่า คนทั่วไปเนี่ยว่าจะทำอย่างไรให้เราเป็นผู้ที่มีอามานะห์นะฮะอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นะต่อไปหรือว่ามีแนวทางยังไงครับอาจารย์ครับ
ครับผมก็ศาสนาเราเนี่ยมองว่าคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์เนี่ย เป็นคนที่น่าไหว้หลังหลอกเป็นคนที่กลับกอกหรือเรารู้จักกันนะครับเคยได้ยินเราคงเคยได้ยินว่าเป็นคนมุนาฟิก
อืมครับ อืมมุนาฟิกครับ
สำหรับคนที่ไม่มี ความไว้วางใจอะไรเลยไม่มีความซื่อสัตย์อะไรเลย
ครับอืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอายะตุลมุนาฟิกีซาลาซุน
อืม
เครื่องหมายหรือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคนคนหนึ่งเป็นมุนาฟิก
ครับ
เป็นคนกลับกลอกไว้ใจไม่ได้หน้าไหว้หลังหลอกเนี่ยมันก็จะมีอยู่สามประการด้วยกัน
ครับผม
นะครับประการที่หนึ่งก็คืออิซาฮัดดะซะกาซิบะ
อืม
เมื่อเขาพูดทีไร เขาก็โกหกทุกครั้งลักษณะที่สองวะอิซาวะอะดะอัคลาฟะ สัญญาอะไรไว้ก็ผิดสัญญาไม่เคยที่จะตามทำทำตามสัญญาแต่อย่างใดประการที่สามวะอิซะตุมินาคอนะเมื่อได้รับความไว้วางใจจากใครแล้ว
อืม ครับ
ก็ผิดผิดนะผิดสัญญาไม่ไม่ไม่ปฏิบัติด้วยกับความซื่อสัตย์กลับไปนะครับเพราะนั้นแล้ว
อืม ครับ ครับ
เรานะครับก็ควรที่จะเห็นว่าความสำคัญคุณค่าในการที่เรามีความซื่อสัตย์เนี่ย
อืม
ประโยชน์มันเกิดมากมายนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าการพูดคุยของเราเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าเป็นเรื่องที่เราอาจจะมองผ่านๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นนัยยะที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวในสังคมนะครับวันนี้นะในช่วงของรอมฎอนการีมนะฮะเวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอาจารย์นาอีมซันสวนนะครับเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการนะฮะสำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ผมและอาจารย์นาอีมคงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเพียงเท่านี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์